แล้วก็สแลงกันในเกม รถไฟจีโร่นะตอนนี้ก็อยู่กับ ในสถานีต่อไปก็เป็นสถานีอะไรนะ ไม่มีอะไรบอกอันนี้เขา หน้ารถไฟ คือว่ามันมีอะไรบอกไง ก็ต้องให้ถึงสถานีปลายทางแบบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะ ถึงเราจะเบรก ถึงยังเราจะเตรียมกดตรงนี้เพื่อให้มันไวไง เบรกไว นะ ทำให้มันเบรกไว เฮ้ยเนี่ยรถไฟผ่านมาอีกเส้นละ เตรียมเบรกไว้ตรงนี้ yes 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 กดเปิด รถไว้เลย เอาเลยนะ ไอสองคนนี้ไม่ขึ้นใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามันอ๋อลงไปใต้ดินปิด เขาขึ้นแค่นิดเดียวมันก็เลย อันนี้ก็260แล้วเหลือสถานีหน้านี่ตรงนี้ปลายทาง ไปทางหมดเลยตรงเนี้ย ซึ่งวันนั้นที่เล่นครั้งแรกกับ สถานีอะไรนะ ไอ้นี้ใช่ปะเลยไปแล้วไปสถานีนี้เลย เอ้ยหรือว่าอันนี้ไม่ได้จอด เออไม่ได้จอดจริง นี่ก็น่าจะจอดมั้งหรือไม่ได้จอด หรือว่าจะเลยมาตรงนี้เลย อันนี้ก็ข้างหน้าก็เหมือนจะออกแล้ว ข้างหน้าใช่ไหม มันมีแสงทางออกอ่ะ อ๋อนี่เป็นแสงไฟใต้ดิน ทางใต้ดิน อ๋อสถานีอีกสถานีก็ไปทางก็ข้างหน้าก็เป็นสถานีนี้ละ เป็นแบบมีแสงให้ไม่ต้องดูเลย ตอนนี้ก็ไกลอยู่นะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี้เป็นเอ้ามีรางมาอยู่บนเหาะด้วยนี่ อันนี้สถานีนะไม่ใช่สถานีมันสถานีของมัน เป็นเซตของมัน ที่มันจอดอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้นะเป็นสถานีแต่ไม่ใช่ของเรานะของเราอยู่เลนที่ไม่ใช่ของเราอยู่นี่ ของเราไปถูก ชานชาลาอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ โอเคนะว่ามีข้างหลังด้วย เฮ้ย เอ้าถึงไวจังเลยเสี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 ย ถึงไวจังเลยยังไม่ทันจอดเลย พูด ยังไม่ทันพูดอะไรเลยถึงไวจังเลย ถึงไวมากเลยรถไฟนี้เร่งด่วนความสปีดของมันก็ได้แค่73กิโลเมตรต่อชั่วโมงไวสุดๆเลย เอ๊ะทำไมดูเหมือนมันมีแสงนึกว่ามันอยู่ ข้างนอกแล้วแต่ไม่ใช่ ไปอยู่ที่สถานีไฟนี่นะ นึกว่าจะจอดไม่ทันเผลอกดได้รัวเลย ข้างหน้าก็น่าจะเป็นทางออกแล้วมั้ง เออเนี่ยจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย เอียสนี่ เช้าแล้วข้างหลังสิ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้มีเสียงเลยข้างหน้าแล้วข้างหน้าเลยข้างหน้าแล้ว จอด กดแล้วนี่ โอ้ได้เยอะสุดๆไปเลยเหลือเราจะไป นี่อันนี้อะไรนะ ก็เมื่อกี้ใช่ปะ ของอะไรอะ เร่งต่อ ครบของมันก็คือ5สถานีนะมันไม่ได้เป็นเร่งเป็น10สถานี20สถานีเลยนะมันได้แค่นี้เองอันนี้ก็2 3 4 5ไง ตรงนี้ใช่ไหม1 2 3 4 5นะ เร่งสปีดของมันได้แค่73กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้มันบอกว่าคะแนน60ละ60กิโลเมตรละ อันนี้ก็ไวสุดๆไปเลยนะกว่าจะถึงสถานีต้องกดไอโน่ไว้ตรงเนี้ย เพื่อให้มัน หยุดไว ถึงวันตรงนี้จะหยุดไวเกือบถึงสถานีตรงนี้ใกล้ถึงนี่ป้ายรถไฟเหมือนแต่ไม่เหมือนของเราเลย ของเราจะเป็นแบบนี้ ใกล้ถึงแล้วต้องเตรียมตัว เบรก อันนี้73แล้ว73แล้ว อันนี้ก็จะไม่74แล้วตัวเบรก พอถึงไปตรงนี้ ถึงไปตรงนี้ค่อย เอ้ยอันนี้ควันหรืออะไรเนี่ย มันไม่มีควันนะ ไอสองคนนั้นไม่ยอมขึ้นอ่ะ หรือว่ามันในนี้ อันนี้คันเร่งต่อ ไอ เสียงเบรกเสียงอะไรเสียงแต่ของมันจะเป็นแบบนี้ ก็มีดังได้มีเบาได้นะ แต่ถ้าเบาสุดจะไม่ได้ยินนะ เบาสุดเลยไม่ได้ยินบอกเลยนะเบาสุดอะไม่ได้ยินเชื่อ อันนี้เริ่มแรกเบานิดนึง อันนี้ดังเลย เหลือดังเลย โอ้แต่ ดังมาก ดังสุดเลย ถ้าเสียงรถไฟรวมไปมันจะ เสียงมันจะสะท้อนกันมันก็เลยจะไม่ได้ยิน เพราะว่าเบรกเพราะว่าแต่เริ่ม แรกมันจะเป็นแบบนี้ พอกดหลายๆรอบมาก็มันจะเริ่มอันนี้ เสียเสียเสีย เลยไปละ อ้าว เลย ไปจนได้ stop ก่อนเมื่อกี้เลยไปจนได้ ขอรถไฟแบบไหนดี อันดื่มมันตั้ง 4,000 2,000 นะ yes yes นี่เหลือประมาณ อันนี้อันดื่มตั้ง 5,500 5,000 5,000 10,000 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้นี่ราคาถูกจัง มันแค่นี้ แบล็ก กลับ อันหนึ่งซื้อมาแล้วนะแมป ครั้งนี้เอาแมปแบบนี้มั่ง อันนี้กี่สถานีเนี่ย1 2 3 4 5 6 7โอ้โหนี่7เลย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 อันนี้ว่าเลย7เลย อันนี้อันยืดเนี่ยเยอะ เนี่ยไอ้พวกที่ใกล้ๆเนี่ย เราจะเบรกให้มันไม่ทันนะ เฮ้ยนี่เร่งเลยนะเฮ้ย ไอ้นี่ว่านะถึง80ถึง90แน่เลย รถไฟเร่ง top speed อ้าว หรือว่ามันเร่งได้เท่าเดิม73อันนี้เริ่ม slow แล้วเริ่ม ให้มันเร่งความเร็วให้มันเป็นแบบนี้ ปึ๊บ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 อันนี้เริ่มเร่งได้เป็น slow แล้ว ก็อยู่ที่70อ่ะ เฮ้ย73อ่ะเนี่ยกิโลก็เท่าเดิม เอ๊ะทำไมสถานีอื่นนะ yes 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 เลยไปนิดนึง19 บาท
ฉันคงเป็นคนใจไม่ได้
19 บาทอันนี้ เราอยากเอาไอ้2,500อะมันเริ่มเยอะดี เมื่อกี้ก็73อะทำไมด้านนี้มันก็73อันนี้ก็สุดของมันก็คือ7สถานีนะ เมื่อกี้ยัง5เลย5สถานีเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ ไอ้ที่แมปสุดอะน่าจะเป็น10สักล้านสถานีไง ก็นานเกินนะนานเกินบอกเลยนานเกินอันนี้ก็ได้เป็นวินะ ได้ก็73เหมือนเดิม เมื่อกี้ก็73เล่นแมปเมื่อกี้มันเอ้ยเอ้ยเอ้า เอ้า เอ้า <laughs> เอ้าทำไมเลยไปเลยมามันแค่เอ้า แล้วมาที่เดิมเท่าเดิมละ เอ๊ะทำไมรู้สึกเมื่อกี้มันเอ้า อันนี้อะไรอะสโลเหรอ อ้าว อ้าว70ได้ไงนะ อ้าวเนี่ยเร่งแล้วเร่งแล้วเริ่มเร่งแล้ว อ๋อห้ามไปจับมันมาก็เลยจะเร่ง ขึ้นไม่ได้73 73ขอให้74 75เมื่อกี้74 75เลย76 77 78 79เกือบ80นะเมื่อกี้ เมื่อกี้รู้ว่าเกือบ80เลย อันนี้73เท่าเดิมแล้วมาที่กิโลเท่าเดิม อันนี้ จะเลยไปหรือไม่เลยไปนะ Yes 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 มาแล้ว อันนี้ศูนย์เหมือนเดิม อ๋อถ้าแรงมันจะได้เยอะใช่ไหมราคามันจะได้เยอะใช่ไหม อันนี้ตั้ง26คนมา อันนี้หรือว่าไปต่อแล้วมันเร่งได้เร็วเหรอ อ๋อเรารู้ละห้ามไปจับมันมันก็เลยจะเร่งไม่ได้ รู้แล้วรู้ละพอรู้ละ7สถานีนี้ มันก็เลย7สถานีมันก็เลยเร่งได้เป็น7 7 7 8 7 9 80ได้ปะ อันนี้ใกล้สโลว์ละ เมื่อกี้เหมือนจะเร่งไปเป็นร้อยเลย ตอนนี้ซิ่งจริง หรือว่ามันเร่งให้ตกรางเลย3อ่ะเนี่ย แกถึงเลยเหรอไวจังเลย เอ้ยอันนี้เฉียวมากเลยอะใกล้ไวเลย อย่างไอ้ที่มันห่างกว่ามันจะเร่งได้เร็วอะ เอ้ยเอ้ยเอ้า ทำไมเริ่มสโลว์ ได้แล้ว โอ้นี่คนโคตรเยอะเลย ปิดไปแล้วนะ20 บาท อันนี้318อยู่ ยัง318อยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เร่งไปแล้วเร่งไปแล้วเร่งไปแล้วเอียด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  แต่แล้วออกเดินทางแล้วอาจจะอยู่เฮ้ยมันอยู่จะอยู่ข้างนอกเนี่ย หรือว่ามันแค่สถานีนี้สถานีเดียว เอ้า ทำไมมันขึ้นลงขึ้นลงสงสัยจะออกข้างนอก หรือเนี่ยเหมือนเอ้า ทำไมดูเหมือนเหลืองๆแล้วมันออกไม่ได้อ๋อเนี่ยไฟเหลือง ไฟเหลือง แล้วก็เลยออกไม่ได้ใส่ไฟเหลือง ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมมันมี เศษ ตะกิดของมัน ของเราครบมากี่ตู้อ่ะไม่รู้เลย ของเราครบมากี่ตู้ก็ไม่รู้ เอ้าถึงแล้วแต่ทำไมไม่ยอมถึงสักทีอ๋อหรือว่ามันเร่งไปอีกได้ ข้างหน้าปะเพื่อเห็นแสง เลือด เพื่ออ้ายยอดเสียดเสียด เสียด ยอด เพื่อ ไม่ได้จอดอ่ะ เฮ้ยเหลือเอาใหม่เลยกัน เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้มันเลยไป ไปนี้อะไร อันนี้เลยกัน มีกี่สมัยเอ้า5เฮ้ยหรือว่ามันมีเสียงด้วยเอาเกมอื่นแล้วกันเกมเขาเรียกว่าเกมอะไรนะเกมรถไฟนี้ใช่ปะ ไปเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าแมปเลย นี้รถไฟ ตะกิดโลก เหมือนรถไฟดันอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ารถไฟตะกิดโลกเนาะ ที่เหมือนแบบสร้างรถไฟอ่ะ การสร้างรถไฟของมันน่ะ happy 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 ก็ขอลาไปแค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ก็อย่าลืมนะ บ๊ายบาย